สวัสดีครับ นี่คือ insight News สรุปข่าวประจำวัน แอปทักษอรควงนนกุลชานนท์ฉลองวันเกิดเพื่อนสนิท แคปชั่นคือชัดเจนสุดแล้วว่า Happy Birthday สุขใดเล่าจะเท่าคืนวันศุกร์สุขมากหรือเปล่าไม่รู้ แต่สุขอยู่อรู้ชะ จะศุกร์หรือจะเสาร์เพื่อนไม่เหงาอีกแล้วสิ ก่อนวันหยุด ลองมาหยุดที่เราก่อนได้นะ จีบยากหรือเปล่าไม่รู้ แต่จีบอยู่อะรู้แล้ว ความสัมพันธ์เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆสำหรับคู่ของแอปทักษอรภักดิ์สุขเจริญ กับนนกุลชานนท์สันตินธรกุล ที่ทั้งคู่ได้เปิดใจออกมาให้สัมภาษณ์แบบชัดๆ และล่าสุดนนกุลได้ออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้ง หลังแอปได้ออกมาเปิดใจถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ เผยแอบอมยิ้มตอนฟังสัมภาษณ์ ยอมรับคลั่งรักมาก ลั่นยังไม่กล้าขอเป็นแฟนเพราะเกรงใจ ล่าสุดวันที่ 25 พฤศจิกายน อินสตาแกรมธนิการได้มีการเผยแพร่ภาพร่วมเฟรมกับสาวแอปและนนกุล พร้อมหน้าพร้อมตากับน้องปีใหม่ กับเหล่าเพื่อนสนิทสมัยมหาวิทยาลัยของนางเอกสาว ที่ดูแล้วก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักกันไม่น้อย ซึ่งทางเพื่อนของแอปได้ระบุแคปชั่นที่ทำเอาหลายคน ถึงกับต้องรีบกดไลค์รัวๆให้เลยว่า #HappyBirthday สุขใดเล่าจะเท่าคืนวันศุกร์สุขมากหรือเปล่าไม่รู้ แต่สุขอยู่อรู้ชะ จะศุกร์หรือจะเสาร์เพื่อนไม่เหงาอีกแล้วสิ ก่อนวันหยุดเสาร์ลองมาหยุดที่เราก่อนได้นะ จีบยากหรือเปล่าไม่รู้ แต่จีบอยู่อะรู้แล้ว #นิเทศ34 โรเซ่โพสต์ภาพรวมกลุ่มสี่สาว blackpink แม้สัญญายังคลุมเครือ โรเซ่โพสต์ภาพพร้อมหน้าสี่สาว blackpink ที่หลายคนต่างรอคอย หลังจากเรื่องราวการต่อสัญญาที่ยังคลุมเครือ ทุกคนต่างไม่ได้เห็นภาพนี้มาเนิ่นนาน พร้อมกันนี้โรเซ่ยังได้โพสต์ความในใจถึงการรับรางวัล รวมถึงได้รับเชิญเข้าร่วมกล่าวในงาน APEC ซึ่งเธอเป็นคนเดียวในวงที่ร่วมงานว่า1 สัปดาห์ที่ผ่านมาฉันรู้สึกเป็นเกียรติมาก ที่รับเชิญเข้าร่วม Apple Park เพื่อกล่าวในพิธี APEC เกี่ยวกับประสบการณ์เรื่องสุขภาพจิต และ Blackpink ยังได้รับเชิญเข้าร่วมงานเลี้ยงของชาวเกาหลี ที่พระราชวังบักกิงแฮม และได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ MBE พร้อมกับเพื่อนร่วมวง สัปดาห์ที่หลากหลายความรู้สึกจริงๆ แต่คำว่าปลาบปลื้มคงเป็นคำบรรยายที่ดีที่สุด ขอบคุณบลิงทุกคนที่สนับสนุนพวกเรามาตลอด รู้สึกดีใจจริงๆที่มีแพลตฟอร์มนี้ และได้รวมแชร์เรื่องราวดีๆ ไม่ทนเพจดังฟาด การนอกใจไม่ใช่เรื่องปกติ พวกมีชู้ควรได้รับกรรม ต้องบอกเลยว่าชาวเน็ตต่างสืบค้นหาข้อมูลกันอย่างรัวๆ เนื่องจากก่อนหน้านี้เพจดังอย่างเจ๊มอย108ได้ออกมาโพสต์หย่อนคำใบ้ถึงนักร้องลูกทุ่งสาวท่านหนึ่งมีโลกสองใบสับร่างเก่งไม่ไหวสับไปสับมามีปัญหารถไฟปะทะกันเฉยสุดท้ายเรื่องอีรุงตุงนังเกือบถึงขั้นลงไม้ลงมือด้วยกัน ตำรวจทำงานกันจ้าละวันจนมีชาวเน็ตบางคนแห่โยงไปยังนักร้องลูกทุ่งสาวอย่างจ๊ะนงผณีหรือจ๊ะอาสยามในทันทีกระทั่งจ๊ะก็ได้ออกมาปล่อยโฮกลางไลฟ์เปิดใจทั้งน้ำตายืนยันแล้วว่าไม่ใช่ตน ล่าสุดเพจดังเจ๊มอย108ก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องความซื่อสัตย์ของคู่ชีวิตลงบนโซเชียลเอาไว้ว่าความเจ้าชู้เป็นเรื่องปกติแต่การไม่ซื่อสัตย์และการคบซ้อนมันนอกใจมันไม่ใช่เรื่องปกติโวยอย่าเสร่อเกลียดอีหนึ่งกับการเข้าข้างศิลปินดาราหรือพวกคนมีชู้ให้ทายว่ามันเรื่องของเขามันปกติปะพวกมึงลองเจอกับตัวเองก่อนนะแล้วจะรู้ว่าคนเราไม่ควรเติบโตมาเจอเรื่องเฮ่ๆแบบนี้ควรอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขถึงจะเป็นแค่คนธรรมดาหรือเซเลบดาราเราก็มีสิทธิ์มีความสุขโวยอย่าอนุญาตให้ใครมามีอิทธิพลย่ำยีใจเราให้มากเกินไป และอีพวกที่นอกใจมีชู้หรือกิ๊กมันควรได้รับกรรมค่ะ ฟังอีกรอบนะความซื่อสัตย์เป็นมาตรฐานขั้นต่ำในการใช้ชีวิตคู่อย่าทำให้เรื่องความซื่อสัตย์เป็นเรื่องของความโชคดีปลอพูดถึงความเจ้าชู้ของคนทั่วไปที่สมควรรับกรรมไม่เจาะจงใครพิเศษเตือนให้รู้ว่าความไม่ซื่อสัตย์ไม่ใช่เรื่องปกติแต่ก็ไม่ได้สอนให้เราต้องไปตามด่ามันจนบ้านบึ้มแค่รอให้มันรับกรรมก็พอด้วยรัก อีกทั้งยังโพสต์ต่อใต้คอมเมนต์ว่ากูแค่พูดถึงความเจ้าชู้ของคนทั่วไปที่สมควรรับกรรมไม่เจาะจงใครพิเศษสอนให้รู้ว่าความไม่ซื่อสัตย์ไม่ใช่เรื่องปกติแต่ก็ไม่ได้สอนให้เราต้องตามไปด่ามันจนบ้านบึ้มแค่รอให้มันรับกรรมก็พอ ย้อนคำทำนายหมอดูดังเรื่องรักแอปปี 2566 อย่างเป๊ะ แฟนๆได้ยิ้มแก้มปริฟินแล้วฟินอีกหลังจากลุ้นเชียร์กันมาตลอดสำหรับคู่ของแอปทักษอรและหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์จนกระทั่งสมหวังในที่สุด ล่าสุดมีการย้อนคำทำนายของหมอช้างทศพรเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วทำเอาขนลุกกับความแม่นเป๊ะโดยหมอช้างได้มาเปิดดวงปังในปี 2566 กับ 12 ราศีตอนหนึ่งได้ทำนายราศีปังเรื่องความรักปี 2566 ปรากฏราศีตุลมาแรงอันดับหนึ่ง ซึ่งเป็นราศีของแอป โดยหมอช้างยังบอกอีกว่า ราศีตุลมาเบอร์หนึ่งเลยปีหน้าเรื่องความรัก ต่างอายุ ต่างวัย ต่างชาติ ต่างศาสนา ในปี 2566 ดวงดาวแห่งแสงสว่างเข้ามา เตรียมให้พร้อม เปิดได้ปีหน้า 2566 นี่ grand opening เลย เปิดได้แต่ต้องเปิดปี 2566 ราศีตุลถ้าโสดอยู่ก็มีโอกาสสละโสด แถมล่าสุดหมอช้างยังไปทำนายดวงชะตาเดือนธันวาคม 2566 ในรายการหนึ่ง ทำนายถึงความรักของราศีตุล ตอกย้ำเข้าไปอีกถึงความรักเดือนธันวาคมนี้ว่า เป็นช่วงเทศกาลสละโสด เปิดตัว มีความรักที่ลงตัว คนโสดจะเจอคนที่ใช่ตัวจริง ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ฝีมือสุดจริงๆ skill acting อย่างเทพ ขนาดเพื่อนดารายังอึ้ง เกิดมาเพื่อเป็นซุปตาร์จริงๆสำหรับใบเฟิร์น พิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์นางเอกซุปตาร์ขวัญใจแฟนๆวัย 31 ปี ซึ่งการันตีได้จากโพสต์ล่าสุด ที่เจ้าตัวนำมาแชร์ผ่านอินสตาแกรม @ใบเฟิร์น พร้อมแคปชั่น แต่ละวันของอีฉันให้บรรดาแฟนคลับต้องอึ้งไปตามๆกัน ทั้งนี้ก็เพราะภาพที่ปรากฏในโพสต์ดังกล่าว เป็นเบื้องหลังการทำงานโปรเจกต์ใหม่ที่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก จะต้องสวมบทบาท inner ประหนึ่งผู้มีพลังวิเศษ สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ ซึ่งตลอดการถ่ายทำถึงแม้จะดูยากลำบาก และทุลักทุเลไปด้วยอุปกรณ์ตัวช่วย แต่ทว่าลีลาท่วงท่า การแสดงออกทางสีหน้าและแววตาของเจ้าตัวกลับดูชิล ดูมั่นใจ ดูเป็นเรื่องง่ายๆ แบบธรรมดามาก ถึงขนาดเพื่อนพ้องรุ่นพี่คนดังในวงการบันเทิงอย่างตุ๊กกี้สุดารัตน์ยังต้องเข้ามาเอ่ยปากชมออกสื่อเลยว่า มีอะไรที่น้องทำไม่ได้ไหม ขณะที่แฟนๆเองก็ร่วมอวยยศให้กับความเป๊ะเวอร์ของนางเอกคนโปรดกันรัวๆ แฉเบื้องหลังประกวดมิสยูนิเวิร์สมีคนเกลียดแอนโทเนียจะถีบตกเวที เล่นเอาแฟนนางงามหูผึ่งไปตามๆกันเมื่อปุ้ยปิยพรหรือปุ้ย TPN ได้ออกมาพูดถึงเบื้องหลังการประกวดมิสยูนิเวิร์สที่ผ่านมา หลังจากที่เจ้าตัวได้รับรู้บางเรื่องที่มีคนพูดถึงแอนโทเนียโพซิล สาวงามจากประเทศไทยว่าเกลียดและจะทำทุกอย่างไม่ให้แอนโทเนียได้มง และถ้าแอนโทเนียได้มง จะกระโดดถีบให้ตกเวที ซึ่งปุ้ย TPN ได้เล่าเรื่องนี้ในระหว่างที่ไลฟ์ให้แฟนนางงามฟังซึ่งมีใจความว่า ชิงดำกันทุกวินาทีลูก เมื่อวานนี้นั่งเมาส์กับแอนโทเนีย ถ้าไม่ระวังภาพลักษณ์มีเรื่องจะเมาให้พวกเธอฟังเยอะแยะไปหมด เรื่องเบื้องหลังในกอง แต่ละคนเป็นยังไง เพื่อนบางคนก็ดีดี รักกันเนาะ เพื่อนบางคนก็ร้ายกาจ เมื่อวานเขาเล่าให้ฟัง ฉันจี๊ดนะ มีคนหนึ่งบอกว่าเกลียดแอนโทเนียไม่ชอบเลย ฉันจะทำทุกวิถีทางให้ แอนโทเนียไม่มง ถ้ามงฉันจะกระโดดถีบให้ตกเวที แปลเป็นไทยนะ ฉันฟังแล้วขึ้น หน่อยแน่ เสียดายมารู้ตอนที่จบการแข่งขันแล้ว ไม่งั้นเป็นเรื่อง สีสันในกองนั้นสุดๆ สนุก เดี๋ยวฉันจะทำภาพยนตร์บันทึกเหตุการณ์ อย่าคิดนะว่าเป็นอินเตอร์ แม้ผู้หญิงอะอยู่ด้วยกันสองคนไม่มีปัญหา พอเกิน3ปุ๊บทันที คนที่พูดได้เข้ารอบไหม แม้เดี๋ยวต้องขออนุญาตแอนโทเนีย แล้วจะมากระซิบบอก ฉันฟังแล้วฉันจี๊ด แม้ยายนี่จะถีบลูกฉันตกเวทีเลยหรอ แต่ก็ธรรมดาแหละบางคนก็แอบทำเป็นแบบ โอ้ยแอนโทเนียสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคน เยอะ นางงามประเภทนี้เยอะ ฉันดูออกหมดแหละ ไม่ต้องมาถามเลยทวีปไหน แม้ทวีปไหน แล้วเรื่องนี้แม่รู้มาเราๆนะ จากพวก MD และผู้สื่อข่าวในนั้นรู้จักกัน แล้วมาเมาให้ฉันฟัง นั่งเมากันสนุกสนาน หลายๆคนมาบอกว่า คนนี้เมาแอนโทเนียด้วยนะ ถามว่ารู้ได้ยังไง เขาบอกว่าเมาให้ได้ยินจะจะ ไม่มูอยู่ไม่ได้ ลิเดียแมทธิว ขายบ้านทิ้ง หนุ่มหลงหนักอยากมีลูกอีก เจ้าหญิงแห่งวงการ R&B ลิเดีย ควงสามีสุดหล่อแมทธิว และลูกๆตัวตึงทั้ง3คน น้องดีแลน น้องเดมี่ และน้องดีออน มาเจอพ่อหนุ่มแม่ชมแม่แอป ครอบครัวใหญ่ อบอุ่น ความน่ารักล้นเวทีสามแซบ5คนพอหรือยังคะ พอแล้วค่ะ แม่เดียตอบ ส่วนพ่อแมทก็โอเคอยู่ ดูก็รู้ใจอยากมีอีก แต่ต้องยอมยกธงขาวให้กับเมีย หลังจากยื่นคำขาดประกาศให้ไปทำหมัน จนฮือฮากันไปทั้งโลกโซเชียล งานนี้ทำเอาพ่อหนุ่มรู้ซึ้งถึงอกคุณพ่อลูกดก โดนน้องดีออนตกเขาให้ ส่งตาหวานอ่อนๆนั่งตักไม่มีงองแง ซึ่งปกติไม่ได้ยอมให้ใครอุ้มจิ้นมาก จนแม่ชมต้องเอ่ยถามเอาอีกสักคนใหม่พ่อ อยากมีลูกอยู่เนี่ย เอาไปเลี้ยงที่บ้านได้เลยไหมเนี่ย เอาสิไปคุยกับเมียเองนะพ่อ เจ๊เกลก็อยากมีน้องค่ะ แม่ชม บ้านนี้น่ารักเป็นที่สุด มีความรักให้กันมายาวนานนานกว่า 18 ปี ลิเดียก็เป็นคุณแม่คนเก่ง แมทธิวก็ช่วยเลี้ยงลูกอย่างดีมาก ทั้งคู่ภูมิใจในกันและกันสุดๆ แต่ไม่อยากเชื่อเลยว่าบ้านอินเตอร์สไตล์ฝรั่งบ้านนี้ จะเป็นสายมูตัวพ่อตัวแม่ ตั้งแต่ดูฤกษ์คลอดลูกทุกคนออกรถ จนกระทั่งซื้อบ้าน แล้วสร้างเสร็จไม่ตรงตามหลักฮวงจุ้ยก็เลยขายบ้านทิ้งทันที Baby Monster เดบิวต์แล้วเปิดตัว MV แรก โดนวิจารณ์สนั่น นับเป็นอีกหนึ่งการรอคอยของแฟนๆ จากค่าย YG Entertainment ที่จะได้เห็นวงเกิร์ลกรุ๊ปในรอบ 7 ปีของค่ายหลังจากที่ Blackpink ได้หมดสัญญาลง โดยล่าสุดเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ได้มีการปล่อยมิวสิกวิดีโอตัวแรกของสาวๆ Baby Monster ออกมาแล้ว งานนี้โดนวิจารณ์หลากหลายรูปแบบที่มีทั้งชื่นชอบและผิดหวังในเวลาเดียวกัน หลังจากที่วงรุ่นพี่อย่าง Blackpink ประสบความสำเร็จจนเป็นเกิร์ลกรุ๊ประดับโลก โดยมีสาวไทยอย่างลิซ่าและลิสามโนบาล กลายเป็นซุปเปอร์สตาร์แถวหน้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดวง Baby Monster ที่มีเด็กไทยถึง 2 คนด้วยกัน ทั้งแพรภริตาชัยคง และแคนนี่ ริรชาพอเดชาพิพัฒน์หรือชิกิตา ก็กลายเป็นที่ตั้งตารอของแฟนๆชาวไทย รวมถึงแฟนเพลงค่าย YG Entertainment ที่อยากเห็นผลงานเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ ที่คาดหวังว่าจะประสบความสำเร็จไม่ต่างจากวง Blackpink ทันทีที่ประกาศออกมาว่า อาฮยอนตัวท็อปของวง Baby Monster จะไม่เดบิวต์พร้อมกับเพื่อนๆ ก็ทำให้ทิศทางของวงเริ่มระส่ำเพราะหลังจากที่ตัวหลักหายไป ส่งให้แฟนเพลงบางส่วนเริ่มไม่มั่นใจกับวงมากขึ้น จนกระทั่งการเปิดตัวมิวสิกวิดีโอ Batter Up ที่มีสมาชิกวงที่เหลือ 6 คนคือ รุกะ ภริตา อาสะ รามี โรล่า และชิกิตา แฟนเพลงฝั่งเกาหลีได้วิพากษ์วิจารณ์ว่า Baby Monster ให้ความรู้สึกไม่ต่างจากวงเกิร์ลกรุ๊ปรุ่นพี่ของค่าย ทั้ง 2NE1 และ Blackpink ซึ่งมิวสิกวิดีโอที่ออกมาให้ความรู้สึกเดียวกันทั้งการยืนเต้นอยู่หน้า prop ใช้ฉากหลังใหญ่ๆ หรือแม้แต่การลำดับท่าเต้น ดูเชยไปหน่อย มันดูเหมือนมิวสิกตัวอื่นๆที่ผ่านมา ฉันนั่งดู1 นาทีก็พอคาดเดาได้ รู้สึกเหมือนกำลังดู MV สมัย K-Ballad สมัยก่อนเลยฮ่าฮ่าฮ่าตอนที่ฟังก็ทำให้นึกถึง 2NE1 ไม่มากก็น้อย ดู MV แล้วทำให้นึกถึงสมัย 2NE1 กับ 4 Minutes ปกติแล้ว YG มักจะเลียนแบบตัวเอง ตอนนี้เลยอยากที่จะแยกแยะว่าวงไหนเป็นวงไหนแล้ว รสนิยมไม่ดีเลย งานนี้แม้แต่คนในค่าย YG Entertainment ก็ออกอาการผิดหวังกับผลลัพธ์ที่ออกมาเช่นกัน โดยโยนความผิดทั้งหมดให้กับยางฮยอนซอกประธานค่ายที่ขอลงมือคุมงานเอง โดยไม่ใช้มืออาชีพ ในชุมชนออนไลน์ออนไลน์สำหรับคนที่ทำงานในเกาหลีใต้ที่ได้รับการยืนยันตัวตนแล้ว คนจากค่าย YG Entertainment ได้ออกมาเปิดเผยว่า ฝ่ายบริหารไม่มีผู้กำกับภาพ และยางฮยอนซอก คือคนที่คุมงานในการเดบิวต์ของ Baby Monster งานนี้หลายคนมีความคิดเห็นตรงกันว่าที่มิวสิกวิดีโอและเพลงออกมาดูล้าสมัยน่าจะเป็นสาเหตุจากยางฮยอนซอกจึงเรียกร้องอยากให้ยางฮยอนซอกวางมือจากค่ายและปล่อยให้คนรุ่นใหม่ได้สร้างสรรค์ผลงาน พร้อมกันนั้นหลายๆคนยังเทียบฝีมือของวง Blackpink ที่ produce โดยเท็ดดี้โปรดิวเซอร์ชื่อดังและ Baby Monster ที่โปรดิวเซอร์โดยยางฮยอนซอกว่าแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะในรายชื่อเครดิตนั้น2โปรดิวเซอร์คู่บุญในเพลงฮิตต่างๆของศิลปินค่าย YG Entertainment ได้หายไปทั้งตัวของเท็ดดี้และ Choice 32 ผู้ที่เคยดูแลตอนซีรีส์คัดตัว Last Evolution ของวง Baby Monster ด้วย ในขณะเดียวกันแฟนเพลงบางส่วนของค่าย YG Entertainment ก็ชื่นชอบโดยมองว่านี่คือการคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของค่าย YG Entertainment ที่พอเห็นวิดีโอและสไตล์เพลงก็รู้ได้ทันทีว่ามาจากค่ายเพลงไหน ยางฮยอนซอกได้กลับมาทำงานในส่วนของการผลิตที่ค่าย YG Entertainment อีกครั้ง หลังจากที่หายไปจัดการกับคดีความต่างๆของตนเอง เพราะก่อนหน้านี้เขาถูกตั้งข้อสงสัยว่าใช้เงินปกปิดเรื่องยาเสพติดของศิลปินในการพิจารณาอุทธรณ์ครั้งล่าสุดเขาถูกตัดสินให้คุมประพฤติ1ปีและจำคุก6เดือนหากฝ่าฝืนการคุมประพฤติ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ